เฮ็ดอีหยังจ้า
ล้างจาน
เบิ่ง ยืนดีๆได้ล่ะ
บ่ตกดอก
เออ <laughs> ล้างเป็นอยู่บ่
ล้างเป็นตัวเทนี่ตัว
โอ้ย เอาล้างเร็วๆ ใหญ่มาสิเฮ็ดบ่นี่
เฮ็ด
แน่ใจ บ่ต้องให้บอกเด้อ พูนพูนเบิ่ง หู พูน เออ เลิศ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  <laughs> เอาล้างแล้วเหรอบ่ ล้างเสร็จแล้วเหรอ สะอาดยัง
จะอาแล้ว
เอาล้างใหม่ ข้างหน้าข้างหลังด้วย เอา <laughs> ล้างให้เสร็จทีเดียวก่อนก็ได้ ค่อยคว่ำทีเดียว ใครสอนให้ล้างเนี่ย
ล้างเอง
ล้างเอง โอ้โห เก่งเนาะ เด็กสมัยนี้ ไม่ต้องสอนอะไรเลย โอ้โอ้โอ้จับดีๆเด้อ วันหลังอะก็เอาเก้าอี้มา ไม่ต้องขึ้นไปแบบนี้ โอเคไหม
มันสนุกอะ
ข้างหลังล้างยัง โอ้ย ใส่ได้ย้อนแล้ว โอ้โอ้โอ้ ถ้าวันหลังใช้เก้าอี้มันจะได้ไม่ต้องหันหลังแบบนั้น นี่มาล้างเอง ใครบอกให้มาล้าง
หนูล้างเองอะ
เหรอ แม่ไม่รู้เลย
ไม่รู้หนูไม่ได้บอกแม่
โอ้ เก่งเนาะ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังเอ่ย เปิดเทอมหรือยัง <laughs> ฮานาดา เปิดเทอมหรือยัง
ยังไม่เปิด
<coughs> เปิดเทอมหรือยังเอ่ย เอาเร็ว ล้างให้เสร็จเร็วๆ สบายเลยแม่ไม่ต้องล้างเลยทีนี้ เอา ดีๆนะ ดีๆนะเอา นู่นไง เออ
แม่
นั่นแหละ
ทำเอง
โอเค ถ้าเสร็จแล้ว ลงมา <laughs>